นมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ โอ้ย วังหันกะ สมชื่อว่าเม็ดเดียวอีหลีปู่เอ้ย มาบ่มานำกันซ้ำ 7 เม็ดเดียวข้างล่างของปู่น่ะ
แม่น
เข้าอยู่ปู่ แต่ว่าปู่หันจับคู่ให้บ่ถืกเนาะ
บ่ถืก
ค่ะ บ่ถืก ค่ะ บ่ถืกก็บ่เป็นหยังดอกปู่ แก้ตัวใหม่ เพราะว่ามันบ่หลายตัวแหมปู่
ว่าเบิดหมื่นกว่า
<laughs> เซียนน้อยก็จัดหนักไปเป็นแสนปู่เอ้ย ตัวละแสน <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ปู่ แก้ตัวใหม่ ค่ะ
โอ้ย เอาเงินผมมาแก้
<laughs> งวดนี้เป็นได
ฮะ
งวดนี้เป็นได ปู่เฮ็ดแล้วบ่ปู่
แล้วแล้ว บ่ผิดดอก
ค่ะ จังใดกะงวดนี้ให้เอฟซีแก้ตัวแหน่เด้อปู่
ถือแล้วล่ะงวดนี้
ค่ะ เอาคักๆ โลด ให้ได้ทุนคืนแหน่
<laughs> ใส่ที่นี่ซื้อเท่าร้อยสองร้อยตอนนี้
โอ้ย ค่ะ หนูก็จัดหนักเลยแล้ว 57 เนาะ ของตัวมักคักๆ เนาะ งวดวันที่ 1 เมษาจังใดก็ให้เอฟซีได้มีค่ารถกลับบ้านกลับซองเนี่ย
โอ้ย นี่ครับผมแล้วก็คือ
<laughs> ก็สิบ่ซื้ออยู่บ่ปู่
ฮะ
มองหันคนเบิ่งคลิปของปู่เป็นหมื่นพุ้นเด้อค่ะ หมื่นกว่าพุ้นน่ะ
แม่น จักอยู่เด้
ค่ะ เอา ปู่
เดี๋ยวไปนะ ไปนี่พระนำกันเจ้าคนหัวมันนี่
อ๋อ วันโกนบ่ปู่มื้อนี่
แม่น มีวันพระใหญ่ศีลดับ
ค่ะ เพราะว่าล่ะแม่ หนูโทรไปตั้งว่าสองสายสามสาย ปู่บ่รับโทรศัพท์เลย
เอานี่ไปหาโกนหัวนี่มาของเจ้า
อ๋อ ค่ะ
ขับรถไปเอารถมาโทรศัพท์บ้ามันไปที่เจ้ารถ ขับรถย้อนรถไปหาโกนหัวอยู่ไป
ค่ะ
เป็น 8 โลพุ่นไป
ป๊าด คือไปไกลแท้
เอาพวกเขาสองคนไปเขาจะไปงานเนาะ
อ๋อ ปู่อุบล
ไม่บริหาร
ค่ะ
คนไปหอนนี่แล้ว เอาเขียนเอาเด้อ
ค่ะ
เอาคน 10 นาทีหาที่อยู่อะ
ก็เอาเป็น 10 นาทีพุ้นแหล้ว ปู่มันค่อยสิพอ
พ่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พ่อ
ค่ะ อย่างหน่อยๆ ก็คือ 8 นาทีได้ปู่
8 นาที 8 นาที
ค่ะ 8 9 10 พุ้นเด้จังค่อยสิได้ค่ะ
แม่น เอาจังไดคนก็เบิ่งคือเก่าล่ะของปู่น่ะมันบ่หลายตัว
บอกไปเขาจะเอาไป
ค่ะเม็ดเดียวผู้ใดก็ท่าดิของปู่น่ะ เม็ดเดียว
อัน เพราะว่า เป็นแสน200,000แล้ว
ค่ะ
ลงไป
ค่ะ
เอา วิ่งก่อนเด้อ
ค่ะวิ่ง
วิ่งสวน หลักสิบ
วิ่งศูนย์หลักสิบ
นั่น
ศูนย์หลักสิบ
หลัก ห้า
หลักสิบ หลักหน่วยหยังปู่
วิ่งห้า
วิ่งหานี่คือ
หลักหน่วย
อ๋อหลักหน่วยห้า
ศูนย์หลักสิบ
ค่ะ หน่วย
ไปจับไปเด้อ
หน่วยห้าค่ะเดี๋ยวเด้อหนูกำลังเขียนอยู่ ค่ะเอาบาทนี่ปู่
จับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
05เม็ดเดียว
ปาด อันนี้คือข้างบนหรือข้างล่างปู่
บน
บนจับคู่
05เม็ดเดียวเลย
เบ้ยเม็ดเดียวโลด จังสี่ละมันค่อยคักเนาะปู่
หลักร้อยวิ่ง
เลขมัน ค่ะ
หลักร้อยห้า
หลักร้อยก็หาบ่ปู่
แม่น
หลักร้อย หลักร้อย ห้าคือเก่า ค่ะ
บานี้ สามตัวแล้ว505
505
นั่น
505
ล่างวิ่งสี่หลักสิบ
สี่ล่าง
ล่างวิ่งสี่หลักสิบหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ค่ะ ล่างวิ่ง สี่ ค่ะ
วิ่งสี่หลักสิบ หลักหน่วยวิ่งหก
หน่วย หน่วยหก
นั่น
ค่ะ
แล้วแล้วว่า
ค่ะ หลักสิบวิ่ง4หลักหน่วยวิ่ง6
ค่ะจับคู่บ่ปู่
4 6เม็ดเดียว
เบ้ย
4 6
4 6เม็ดเดียว สมชื่อว่าปู่อุบลเม็ดเดียวเนาะนี่46ค่ะ
ก็นี่ล่ะ
<laughs> บาทนี้ เอาให้มันมาทั้งสองตัวเด้อปู่เด้อบาทนี้งวดนี้
โอ้ยฝันว่าได้กินบักเขียบนี่เขาหมดทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ย
มันบอกว่าก่อนฝันว่าได้กินบักเขียบ
ค่ะ
มันบอกที่ทันนี่
งวดนั้นก็ได้ที่ปู่
แม่น
งวดนี้ก็กิน
ทุกคนมันง่วงมันง่วงมันบักเขียบ ลุกงะหัวหลอกหัวงะงะงะออกข้าวที่จับลงมาไม่กินจับลงมาไม่กินเลยมันเลยเอง บักเขียบมันก็ชุนอยู่แล้ว
มาเขียบ มันสิบ่เป็นน้อยหนาบ่ปู่
บ่บ่ไปตีนั้นบ่เป็นเป็นลูกผมๆนั่นเป็นหยัง บักน้อยนะก็บักเขียบมันก็ตัวเดียวกันตัว
บ่น้อยหนา มาเขียบ
น้อยได้แล้วเขาตัวอันเดียวกันตัวก็บักเขียบ
ค่ะ บักเขียบมันสิเป็นศูนย์มันเป็นกลมๆแม่นบ่ปู่
มันก็ศูนย์อยู่แม่นบ่
ค่ะ เป็นศูนย์อยู่
อันนี้
ได้กินก็สิบ่เข้าอยู่บ่ติบ่ปู่ว่าน่ะ
โอ้ยก็เข้าเลยยิ้มอยู่ด้วยนี่
<laughs> ซื้อแล้วถามเงินพร้อมบ่ปู่
ฮะ
ซื้อแล้วถามเงินพร้อมรถบ่
มาท้าโลดแล้ว ก็จีจ้าไว้
<laughs> เอาบาทนี่
ไว้เขาเรียกว่าหัวนี่บ่
ค่ะ
ทำให้หา60,000นี่บ่ได้งวดไทยเขางวดเดียวโลดท่านโตท่านเองที่สิซอยนี่นี่
ค่ะ ซอยอยู่แล้วล่ะปู่
งวดนานบ่เพราะว่าสิแจ้งจำทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เขาไม่ออก4 6กับ หนูหามัน
เลขนี่ปู่ว่านี่สิบ่ถึง10แต้มแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ทั้งบนทั้งล่างบ่ถึง10แต้ม
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ข้างบนก็
โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่สมัยใดผุนแต่อายุ35 36ปี
โอ้เฮ็ดมาจังสีติปู่
มันลืมว่ามันดึงขึ้นมาเฮ็ด
ค่ะ
เขาไม่เขาแล้วนี่แล้วมันง่วยแล้วเขาเห็นรถเจ็ดแสน
งวดว่างหันน่ะ
26เว้ย
โอ้ย
626เว้ย
626แต่ว่างวดว่างหันปู่ฟัน7เนาะ
ทั้งเจ็ด
7มาล่าง มาอีหลีค่ะ มาอยู่ แต่ว่าหันปู่หันจับคู่ให้บ่ถูกเท่านั้นน่ะ
ก็ของ
ค่ะ เอ้าบ่เป็นหยังแหละแค่หางเดียวเนาะธรรมดา เลขก็มีเขามีหลุดปู่ FC เพิ่นบ่ว่าหยังดอก
เขาคอมเมนต์มาด่าบางหันงวดที่แล้ว
เอ้าสิด่าปู่เฮ็ดหยัง
มันว่าอยู่ยิ่งระวังสิ มีไก่ปูอะ นี่ไปหาบทใหม่เองวะ
เอาก็วางซั่น
คนปากเชื่อ
<laughs> โอ้ยมันบ่มีผู้ใดเก่งปานนั้นดอกเนาะปู่เนาะมันก็ต้องมีหลุดธรรมดา
แม่จะเอาเลขวิ่งนี่ มันก็เข้าสูงว่าแล้วเลข
เอางวดนี้ปู่ให้วิ่ง 0ข้างบน4ข้างล่าง
แม่
ค่ะสิบ่มานำกันออดหลอดซะบ่ล่ะปู่
โอ้ยผมพี่ออกว่ามันกันเอาเลขปูเฮ็ดแต่คำนวณออกมา
โอ้ มาไผมามั่นโหลดติ
ไปมามัน
เอางวดนี้ปู่มั่นใจอยู่บ่ค่ะ
หาอยู่เลยแล้ว
ค่ะ มั่นใจ
นี่อยู่ในคำที่เนี่ยอายุ35 ปี
ค่ะ
เนี่ย
น่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่ปู่งวดนี้
นอน
ค่ะเอาก็สั่นกะ
อีกตัวที่เจ้าเบิ้งนี่คำที่นี่ ได้เฮ็ดไว้ก็
ค่ะ
เป็นขั้วรักนี่ขั้วเป็นรักนี่
ค่ะ
เนี่ย มันหันออก62นี่
ค่ะ
มี6ตัวนี่มี60 62 64 67 68 69นี่ มันเข้า6มันออก26นี่ดิ บาดนี้ก็26หลัก2นี่ดิก็26นี่
ค่ะ ค่ะ
20 23 24 26 27 29นี่ มันจะส้นกันนี่กันนี่มันจะเป็นเลขครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่ได้นี่05นี่05นี่50นี่ เนี่ยมันส้นกันนี่
โอ้
ไอ้46นี่ นี่ 46 64มันส้นกันนี่
ค่ะ
งวดนี่
ชนกัน6446ปู่
แม่น
ค่ะ
มันคือ58 58แม่นบ่นี่
ค่ะ
50 51 53 57 58 59นี่
เอาก็สั่นค่ะ
ของเขายังบ่เกินนี่
อันล่าวบ่ปู่
นะ แล้ว
ล่าวออก58
6ตัว 2ตัวแรกกัน
โอ้ยบ่ได้เบิ่งเด้อปู่บ่ได้ฟังแต่ว่าเอาตั้งแต่ เลขอันนี้โลด
บ้านเจ้าเอาเรียกกันนั่นด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวในเรื่องกันไม่ได้เฮ็ดเป็นกันเด็กแล้ว
ค่ะเลขลาว
นี่ก่อน06เรื่องกันได้เฮ็ดให้คือกันเด้
ค่ะ
มันก็บวกกับน้องมาแต่มันบ่เขาหมดเลยมันไปหา
อืม เอาจังสั่นล่ะเนาะปู่เนาะชัดเจนแล้วล่ะเลขปู่ก็ได้
นี่นี่ชัดเจนเลยนี่ว่านี่ล่ะ
ค่ะงวดนี้ ปู่บอกว่าชัดเจนมากๆอาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เอฟ
ออกแล้วพ่อหาแล้วที่เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เลขออกปุ๊บได้ทันทีแม่นบ่ค่ะ
ได้รอด
เอากะสั้นกะ ทารุ่นกันงวดนี้คันออกปุ๊บหนูก็สิโทรไปหาปู่ทันทีเนาะปู่เนาะ ค่ะ เอาให้ FC
เรื่องของที่มาใส่กู
ค่ะ
มันบ่ได้ย่านหยุดด้วยการเศร้าเฮ็ดสิบาท เพราะว่ามัน ดีแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าก็
เอาคัน
ผมว่าเขาจะว่าสิเฮ็ดว่าสิให้ก็บ่เฮ็ดให้ห้าง
ค่ะ
ถ้าอยู่ได้หมื่นกว่าบาทเนี่ย
ใครอยู่ เอาคันถือกงวดนี้จังใดกะ FC กะซอยปู่ทำบุญ ก็แล้วกันผู้ละบาท2 บาทผู้ละ100 200ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังขอให้ซอยกัน
ตาม ค่ะตามศรัทธาเนาะปู่เนาะ
ย่านมันฮอดหน้าฝนก่อน
ค่ะ
มันก็บ่ว่ามันก็บ่แน่นอนเด้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ มันก็บ่แน่บ่นอนถ้าเทียฝนตกมาก่อน เอาสั้นละเนาะปู่เนาะงวดนี้ก็ขอให้ถูกๆขอให้ปังๆจังค่อยสิมีเงินซอยเฮ็ดซอยสร้างตัว
อาจจะเริ่มต้นจะ
FC ก็ได้ ค่ะ เอาเวลาก็ได้
มันหัวแห้ง มันหัวแห้งมันแตก
โอ้มันหัว คันแม่นอยู่ใกล้คันแม่นอยู่ใกล้หนูก็สิไปถ่ายให้อยู่ดอกปู่ถ่ายหม่องมันชำรุดน่ะ
แม่น
ค่ะ อันนี้ก็อยู่อุบลพู้นเนาะ
ตอนนี้ใส่ว่า
อยู่อุดรค่ะ
ตอนนี้อยู่บ่ไกลดอกนี่ มันมาเขมราฐเนี่ยเมื่อเขมราฐนี่
เขมราฐสิได้ไปอยู่ดอกปู่จักงวด ขอให้งวดนี้เข้าก็แล้วกันเดี๋ยวหนูสิไปอยู่ดอกสิไปถ่ายให้ FC เบิ่งอยู่ อาเทียเพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะ
อัน ร้านไม่เคยมาไทยไปส่งเขาอยู่นี่
บ่ค่ะ
มันเฮ็ด
อันอวยพรใน FC นะค่ะ
เอาเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ มา ตอนเปลี่ยนหลังคาให้ปูเด้อศาลาหลังศาลานี่ อ้าวพากันซื้อรถงวดนี่มันใจสุดๆรถเด้อ FC ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดถือเลยร่วมกันอนุโมทนาบุญนำปูนี่
สาธุ
ผู้ละร้อยสองร้อยขาแล้วแต่ผู้สิให้
ค่ะ
สาธุเด้อ FC โชคดีโชคดี
ค่ะสาธุ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขของอัน ปู่อุบลเนาะค่ะ ปู่อุบลเม็ดเดียว งวดนี้ปู่เพิ่นให้วิ่ง0เด้อค่ะ0เป็นหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยก็5ค่ะ หลักร้อยก็5คือกันปู่เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ค่ะ ปู่อุบลจับคู่ให้ชุด2ตัวก็มี05นะคะชุด3ตัวก็505เท่านั้นค่ะ สมซื่อเพิ่นเนาะปู่อุบลเม็ดเดียวค่ะ บัดนี้วิ่งข้างล่างค่ะ วิ่งข้างล่างหลัก 10 ก็คือเลข 4 ค่ะ หน่วย 6 ค่ะ บัดนี้ปู่จับคู่ให้ก็คือ 46 เม็ดเดียวคือเก่าค่ะ ข้างบนให้ 05 ข้างล่างให้ 46 ค่ะ สมชื่อกับปู่เม็ดเดียวอีหลีนั่นล่ะค่ะ ข้างบนเม็ดเดียว ข้างล่างเม็ดเดียว งวดนี้ปู่เพิ่นกะมั่นใจเด้ค่ะ มั่นใจว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เอากะลองตามปู่เบิ่งอีกจักงวดเนาะค่ะ สิเป็นจังใด ปู่ว่าคันเพิ่นบ่ถืกงวดนี้เพิ่นอาจสิเซาปล่อยว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ล่ะ เอา ปู่เพิ่นกะมั่นใจหลายงวดนี้ ก็อยากให้เอฟซีมีค่ารถค่าลามาว่าซั่น คันเอาไปเบิ่งซื่อๆ บ่ลงทุนก็บ่ได้เด้เพิ่นว่า คันลงทุนก็ได้แน่นอนซุคนว่าซั่นเพิ่นว่า อ้าว บาดนี้เซียนน้อยก็สิขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปู่แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เซียนน้อยก็สิจบคลิปเท่านี้ สวัสดีค่ะ